ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสวัสดีสพาโชคสวัสดีบุญพาโชค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บุญพารวย
พารวยบุญพาโชค
บุญพารวย
บุญพารวยเนี่ย
บุญพาโชค
ไล่สด
บุญพารวยแต่ว่าซ้อพารวยไหวบุญพารวย
บุญพารวย
<laughs>
ซ้อพารวยแบบมีเวลาทำให้มันแจ้งคือ มีเวลาหลายคนนี้คนนั้นสิได้ไป แล้ว ลง ลืมมาแต่หลาย
เรียนใหม่
เรียน
ศึกษามา
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำเจนะเมื่อวานนี่เพิ่นนัดไว้ว่า มามื้อมาเบิ่งอีกเด้อครับที่ฝันว่าซั่นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นตะเขาบ่เลขเขาบ่เข้าจังใด มีความคืบหน้าว่าจังใดก็ เดี๋ยวจังน้อยเราสิเว้าสู่ฟังดอกเราก็กำลังค่าตอบแชทลูกบ่แม่นลูกค้า FC
ครับนี่แหละครับ พี่น้องตอนนี้ก็ มาที่บ้านเจ้คือเก่าแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นนัดว่ามื้อนี้มาฟัง ว่าเป็นยังไงหาที่เพิ่น ฝันเกี่ยวกับ เลขที่เพิ่นเขียน ให้มือบ้านเนี่ยแหละครับ พี่น้องก็ รอคุยกับเพิ่นรอฟังเพิ่นเบิ่งครับ ไอ้เจ้เพิ่นสิเว้าวางไดมื้อนี้
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพาโชค นะครับในบุญพาโชคภาพเป็นพี่น้องไม่อยู่ ขอจะต่อวิเชียรพัฒนาไพศาล
ฝันดีบ่ครับเมื่อคืนนี่
บ้าน
เมื่อคืนบ่ฝันหยัง
เจ
บ่ฝันติ
เต้นรถนะครับคุณว่านเราว่าหลังจากที่เราปล่อย
จ้ะ นอนดีอยู่ ซื้อเลขถูกคือเก่าหั่นล่ะฉันว่าแต่ที่
58นะครับในเลข
อืม
ผ่านๆมากับบ่ฝันก็ออกอยู่ดีล่ะ
โอ้ธรรมดาติ
เลขออกคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
เด้อว่าซั่น
ธรรมดาบ่ฝันมันก็ออกอยู่เนาะ
จ้ะออกคือ
เงินได้
อืม
เก่างวด 84 อยู่เสาบ้านนี่ก็บ่ฝันหยังนี่ก็ออกคือเก่า
ฝันว่าจังไดแล้ว คอนเฟิร์มยืนยัน
โอ
เห็นบ่
อีกที่นึงว่าเป็นจังไดนะครับ
้
อันนี้อัน
จังไดเฮาก็มา
ฉันว่าล่างมันจะเป็น58เฮาตัด0 ออกก็ได้
ติดตาม
หรือว่าจะ 50
โอ้แม่นหยังนี่
ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง FC
80 58เอาโสมโสมโสมสกัด
ครับ
โสมสกัด
ไม่ยังแบ่งโสมกันกินแล้วบ่กัน
แบ่งสม
จ้าบำรุงกำลัง
ครับครับครับขอบคุณครับ
โอ้
โอ้
โอ้เดินหน้าถอยหลังบ่ล่ะ
ได้กินฮอดสมครับ
โอ้อันผสมมันเป็นสมเหล่าน้ำบ่ผู้ใด
อืม
บ่น้ำบ่สมเหล่า
บ่ของแท้โสมแท้ลังละ3,000หมดตัวน่ะ
โอ
โอ้
้
เนี่ย
รสชาติเย็นจับ
โอ้บ่ผมบ่ครับบ่
โอ้เนี่ยบำรุงแหม่
ผมบ่ใคร
ดีดีโอ้ดีครับ
นั่นผมคิ้วสม
เอา
ดีครับเนาะเย็นจ่อยๆเลย
เย็นอยู่แล้วเอาให้กินอยู่ไข่จิ้มอยู่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเอาฉันนึกว่าคุณยายมาเออโอ้โอ
คุณยายเหมือน้กัน นี่ก็ยายเหมือนกัน
นี่ก็ย่ายตัว
ยายน้อย
โอ้ หนาวเนาะบ่ฝันหยังดอกเมื่อคืนน่ะ
เอาบ้านฝันเหรอนะ
บ่ อันแต่ว่ากะ เพราะว่าวันนั้นอัน FC อันคุณพี่เพิ่นโทรมาแต่อันสวิตเซอร์แลนด์บ่พ่อมื้อคืนโทรไล่สวิตเซอร์แลนด์นี่นะโทรมาแล้วอันหนาวหลายแล้วดีๆแล้วว่า ถ้าว่างเอาที่อยู่ให้นี่ได้จะส่งลิปสติกมาให้สารวัตรเห็นตาชอบตาปากแดงโอ้ยขอบคุณหลายๆคุณพี่สนอกนั่นแล้วใจดี
คือว่าไอ้ FC เพิ่นก็จุดธูปก็ได้ตัวเดียวกับเฮาบ่คือจังได
จ้า FC ผู้หนึ่งน้องคนหนึ่งนั่นแหละ เพิ่นก็ว่าจุดธูปไปใครได้เลขตัวเดียวกัน
อืม
แล้วก็มื้อเช้ามีอันคนสุรินทร์โทรมาว่าเลข50น่ะ แล้วตรงกับเลขเล่าว่าซั่น
โอ
โทรมาหลายหลายสายอยู่ที่โทรมา
้
โอ
ว่าเลขตรง้กัน
อืม
FC แหละโทรมา
ตรงกับ 50 นี่ล่ะติ
ตาด้วยเนาะ
ตรงกับมี8นะเพิ่นว่ามี
แสดงว่าเรียกเข้าแค่เรา
8 ล่างมี8ว่าซั่น
อืมแต่ว่าเพิ่นว่า เลขเฮานี่ตรงกับเลขเพิ่น
จ้าเต็งเต็ง
เมื่อวานนี่เฮาได้058นี่เนาะ
จ้า 0 05แล้วก็8คันอ่านขึ้นทั้งตั้งกับ8
058
5 0 5
แต่สิซับตำแหน่งจังไดก็ว่ากันไปเนาะ
จ้ากับ50 80 58 85เท่านี้
อืม
ก็ตรงกันนั่นแหละเท่านั้นแหละ
มีผู้เพิ่นสิมาเอารถเอาล่าเอาอีหยังบ่
คัน นี่ บ่มีแต่คนมาเบิงบ่ซื้อบ่ได้ขายงวดนี้
บ่ โอ้บ่นสิเข้าเลขธูปอีหลีบ่บัด
จังว่า
เนาะ
เลขที่เขียนหมู่บ้านนี่ฉันว่าถ้าน่าจะเข้าในหันล่ะคือผ่านๆมาฉันว่านะ
ครับ
น่าจะเข้าอยู่ดอก
แม่นอยู่มีโอกาสอยู่ดิ
น่าจะเข้าเพราะว่ามันตรงหลายสำนัก67ก็ตรง48ก็ตรง48ก็ตรง
ละลอยละลอย
อืม
48อายุฉันเด้
โอ้48เอ้า48อายุเจ้เนาะ
58ก็เลขทูปเด้ เออ
58เลขที่ธูป058เนาะ
แต่ว่าฉันว่าถ้าวันอาทิตย์มันออกเบิ้ลนี่มันสิเบิ้ล99กับ66
วันอาทิตย์เลขออกวันอาทิตย์งวดสิมานี่เห็นบ่
วันอาทิตย์แม่นได้พ่ออันนั้นวันอาทิตย์นะ ถ้าเบิ้ลมันสิเบิ้ล99กับ66ฉันว่า
อืม คิดว่าจังซั่น
คิดว่า
อืม
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์196มันตายแม่ฉันว่า9กับ6มี9มี6สิบ่เบิ้ล 9966
อืม
ถ้าเบิ้ลเป็นจังซั่นมันมาถ้าเบิ้ล
ไปจังซั่นสิบ่ 696ไปจังซั่นบ่
มอไซค์196มันตายนี่หมายความว่าจั่งใดเนาะ
ไปซ่อมม่างกันแล้วม่างพร้อมกันกั้บขั้นหา143มือเดียวกันเอาไปไว้
โอ โอ้รถ
5143กับเขาอู้เขาแล้วมือนี้ซ่อมนะ
ครับ
เขานัดเอารถมือนี้แต่ว่ามอไซค์บ่ทันได้แล้ว
ทะเบียน5143 มอไซค์ทะเบียน
ที่จะ 196 กับ1916คือเก่าเลขนะคันตัวเก่ากับ1916คือเก่า
196 โอ้
อืม
16นี่มีเปอร์เซ็นต์เหรอนี่16
เอาวันเกิดฉันมันสิมาออกบ่ฝันเห็น10ล้อคันเก่าสองรอบน่ะที่มันเลขสิออกตัวเก่า16ไออันวันเกิดฉันน่ะ
ครับ 16คือเลขเก้าหมุนกลับนะ
มันเป็นวันคู่น้ำ1619นั่นแหละคือมันเลขวันคู่น้ำมันสิออกแต่นี่
โอ้
ก็ซื้อไว้น้ำมันละ5มันออกมันจะสิได้นะก็ได้ทุนมาล่ะ
ครับผม แต่ว่าก็เลขสวยอยู่ที่เลข16เลข 1
นั่นแหละ
คันบ่ออก16ก็อาจจะมาออก15เนาะ
15กับพ่อสอเกิดสันคือเก่าเลยพ่
อืม
15 15 16เนี่ย
อสอ
อืมอืม
ตรง
2515 515พ่อสอเกิดสันมันอาจจะหามก็ได้หรืออาจจะเป็นเลขไทยก็ได้
อืม
เอา
515เนาะ
นั่นน่ะมันบ่แน่นอนนี่
อืม
นั่นแหละ
ว่าแล้วเนาะ
นั่นแหละ
มีโอกาสมีโอกาส
เลขทูบก็มี5ดิพ่อ
อืมเลขทูปก็
<laughs> จ้า
058
จ้า
058เลขถูกก็ได้
นั่นแหละ
โอ้
ฝันว่าเขาไปในปราสาทสิถือเลขอยู่ดอกคือที่อันนั้นที่วันผ่านมาฝันก็ไปเห็นตาโลงศพเห็นตาปราสาทเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่เลยบ่อยากเว้าเป็นผีคือเก่าเห็นคนที่ตายไปแล้ว
อืม
โอ
ในป้ราสาทคือเก่า
โอ้แปลว่าฝันอยู่
จ้าแต่ว่า
คือฝันบ่เปลี่ยนแต่เป็นตัวเลขเลยบ่เว้าสู่ฟังฟ้า
จ้าจ้าฉันไปใส่บาตรกรวดน้ำแล้วมื้อ
อืม
อ
เช้าใส่บาตรกรวดืน้ำแล้ว
ม ฝันว่าได้เข้าไปในปราสาทคือเก่าอีกแล้ว
เรียบร้อย เห็นแต่คนตายคนที่ตายไปแล้ว กับโลงศพกับเป็นปราสาทนั่นแหละคันฝันจังซี่ฉันว่าเลขเข้า
อืม มีโชคล้วนบ่แต่เก่า
กะจังซี่มาตลอดหางวดแหม
โอ
อืมโอ้แส้ดงว่ามีโชคแล้วคัน
ผีเห็นผีเห็นโลงศพเห็นผีเห็นหยังเห็นแต่เข้าไปในปราสาทลงเข้าไปแต่ในปราสาทงวดใด
พี่น้อง FC ก็ฟังเบิ่งเด้อครับ
อื
ก็ได้เด้อนั่นแหละ
อื
หรือ
ม
คันฝัน
ว่าเขาอยู่บ่
คันฝันเห็นผีเห็นนั่นเห็นคนตายในเขาในปราสาทมีโชคมีลาภโลด
จ้านั่นแหละ จ้า จ้าเห็น
เพิ่นเคยได้เพิ่นเคยได้
อ้าว อันนี้น่าคิดเลยเว้ยบัดนี้
กับฟันได้หอมือนั่นกับหออยู่หันขึ้นรถ10
อืม
ล้อนี่มันสูง
ครับ
โอ้
อืม
ที่ผัวพาไปเที่ยว
คันฝันว่าได้หอนี่มันโชคดีเด้คนเพิ่นว่า
คือมันสิเลขเกี่ยวกับสันกับว่าจากกันหอหอนี่
อืม
15 16นั่นเห็นบ่
15 16 48 48 อายุย่าง49เขาหยิบลอตเตอรี่ให้49นี่บุญพระโชค
อืม
โอ
อืม
ว่าขอรางวัล้ที่หนึ่งเขาหยิบให้49ย่าง48ย่าง
ครับ
49กับ 34ทะเบียนรถเด้
เอ้า
นี่คันนี้งวดก่อนมันออก19มันบ่34นี่ซื้อทะเบียนตรงกันเนี่ย34ยังอยู่เด้อ
อืม
โอ้
34นะ
เอ้า
เอานี่เด้คันซื้อเข้ามาใหม่บ่แม่นบ่นี่นะ
บ่ขั้นที่งวดก่อนที่ฉันเอาทะเบียนลง
3491ตัวนี้
โอ
ที่ซื้อมาต่ำกั้นสามขั้นนะทะเบียนเดียวกันนะ
ครับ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 
3491เอาคันมันออก 49มันก็อยู่นี่ตัวนี้
จ้า มันก็สิยัง34บ่ทันออกงวดก่อนมันออก 1991
เออก็ 34กับ 49ที่ยังบ่ออกก็ได้เนาะ
34 กับ 49 อืม
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
อ้าวมีแววเลยเว้ยก็เจ้แล้วว่าเราฝันว่าคันได้เข้าปราสาทนี่แม่นโลดเด้ว่าซั่นว่า 4 5งวดที่ผ่านมาก็ฝันซี้แม่นบ่
จ้า จ้าสิถืออยู่ดอก ซ้ำจังสี่แบบเดียวกันเลยเห็นแต่เขาไปในปราสาท
อืม
อืม
นั่นแหละเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นผู้เฒ่าบ้านนี่แหละเพิ่นตายไปแล้วสองคนตายไป20 ปีแล้ว
อืม
ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านบ้านเพิ่นหลังน้อยๆอยู่ในปราสาทฉันก็ย่างเข้าไป ก็ได้ถามเพิ่นอยู่ ว่าเอาคุณย่าอยู่ได้อยู่บ่จ้าเฮียนคือเพ่แถคือหัวแถอยู่ได้
อืม
อยู่นั่งอยู่กลางเฮียนนี่แหละแต่กระต๊อบน้อยๆผี
อืม
คนที่ตายไปแล้วผัวเพิ่นก็อยู่หัน
อืม
คนบ้านนี่แหละฉันฝัน
อื ม
ฉันเห็นฉันเลยไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญให้เพิ่น
คือจังบ้านอย่างที่เขาลงไว้อยู่เพิ่นผู้ใดตายนี่ ไปเฮ็ดกองฟ้อนอยู่ในปราสาทสิไปเฮ็ดเฮือนน้อยให้ไว้ก็ไอ้แจ
จ้ะ
โอ
ไว้ก่อน
นั่นล่ะ
้
อยู่ในปราสาทฉันหลุดว่าคือแม่นลูกหลานเพิ่นบ่เฮ็ดบุญหาบ่เฮียนเพิ่นก็
อืม
แอมหญ้าแต่ว่าขาดฝนหัวสะโวเซเวสันไป
โอ
อืม
พ้อฉันก็เลย
้
เอ้ากูฝันตัวนี่บ่แม่นเรื่องจริงซะเด้เมื่อมื้อเช้าเลยไปกวดน้ำอันแม่ตู้พัดตู้เอ้ยมาเอาเด้อซั่นดอกคันลูก
อืม
อืม
หลานบ่เฮ็ดให้ฉันก็สิให้แม่นบ่ได้หลายก็ได้น้อยก็ใครก็บ่ได้ฉันก็เลยวาจั่งซี้ไปมื้อเช้าเนี่ย
อืมอืม
อืมเอาว่าแล้วข่อยขนคิงลุกบัด
มาเอาเด้อบุญว่าซั่น เห็นลิโตนไหม
โอ
อืม
ฉันก็มานึกเอ๊ะหรือว่าญาติเพิ่นบ่เฮ็ดบุญให้บ่เพิ่นคือได้อยู่เฮียนห่างฉันว่าน่ะผีน่ะ
้
อืม
เพิ่นตายไปแล้ว
เจ้ก็เลยกรวดน้ำกรวดหยังไปให้มื้อเช้านี้
จ้ะ จ้ะไปเฮ็ดบุญถ้า คนในบ้านนี่ถ้า ฉันฝันเห็นน่ะฉันจะไปเฮ็ดบุญให้ตลอดบ่ว่าญาติเจ้าของเลยหรือผู้ใดก็ตามแต่คนในหมู่บ้านเพราะว่าเพิ่นจะมาซื้อสันจังใดบุคือเพิ่นตกทุกข์ได้ยาก
อืม
เพิ่นจะมาซื้อเพื่อคนเป็นคนใจดีคนบุญคือเพิ่นสิอยากได้บุญนำฉันก็เลยไปเฮ็ดให้จังซี่นะจ๊ะ
อืม
ครับ
จะไปอุทิศเฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์เฮ็ดด้วยความเต็มใจ ว่าแม่นญาติเฮาเฮาก็เฮ็ดคนบ้านเดียวกันจังซี่ลิตน
อืม
นั่นแหละ เนาะ
ดีแล้วเจ้ก็ให้เจ้เจริญก้าวหน้าในธุรกิจการงานเงินทองไหลไหลเข้ามาเด้อเจ้เด้อ
เมื่อคืนมีคนโทรมาก่อกวนว่าไปทั่วฉันก็บ่เครียดดอกเพราะว่าฉันบ่แม่นคนให้เลขเด้อและซื้อเลขก็ให้ใช้สติ อย่ามาว่าฉันให้บ่ถือจังซั่นจังซี่ฉันบ่ได้อยากให้เลขแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เพิ่นอยากให้ฉันได้ฉันก็บอกคนนำก็ มีแต่คนมาก่อกวนคือเก่าหั่นล่ะจ้ะโทรมาแนวบ่ดีฉันก็บ่ว่าหยังดอกเพราะว่าฉันบ่แม่นเทวดาเนาะถ้าฉันรู้สามโตตรงติไปซื้อเอาแล้วรวยแล้วบัดนี้ สิมาอยู่หยังจังซี่เนาะ เฮาก็อยากได้มันบ่ได้สิเฮ็ดจังใดเนาะ เฮาก็ เฮ็ดให้คนได้หัวได้ม่วนด้วยความบันเทิง
ครับ
ใจจิตบริสุทธิ์บ่แม่นว่าเฮ้ยคันมันถูกหลายงวดปานนั้นมันรวยแล้ว <laughs>
<laughs> เฮาก็บ่ผู้
บ่แม่นผู้สิมักเล่นมักกินปานนั้นเนาะ
อันสิมักเล่นมักนั่นปานนั้นติ
เฮารู้จักพอในสิ่งที่เฮามีอยู่เฮาพอเพียงแม่นบ่ถือก็เอาบ่ถือก็บ่เป็นหยังเฮาก็ใช้ชีวิตของเฮาตามหน้าที่
ครับ คือก็ซื้อพอได้เบิ่งได้ฟังเนาะครับเนาะ
จ้าหาอ่านไปว่าเฮาได้มาเฮาก็ได้แบ่งทำบุญให้พ่อให้แม่ใช้มาใส่ส่วนโตเฮาจังซี่เนาะ
บ่ได้ว่าสิซื้อเอาร่ำเอารวยเนาะ
อันนี้ว่า
อืม
อย่าเก่งเด้อว่าสิบอกเลขคนถือสูงวด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศไม่จริงอะค่ะเพราะว่าเราทำความงามความดีมาตลอดเราไม่ได้หวังสิ่งนั้น เราอยู่เพื่อความสุขเพราะว่าตายไปเฮาก็บ่เอาหยังไปแม่นบ่
แม่น
เฮาก็หาไม้ของที่นอกกายนะเฮาหาเอาไม้ แล้วก็ไม่โลภอยากได้ของใครมาเป็นของตัวเอง มันบ่ดี
อืม ครับ
มันสั่งคุณงามความดีหันเป็นหยัง อันโศกสิได้บ่ได้นะขึ้นอยู่กับบุญบารมีเฮา อันใดมันสิเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาอันใดมันบ่เป็นมันก็คือบ่เป็นแล้วก็อย่าไปเสียดาย ให้ปล่อยวาง แม่นบ่ล่ะ ฉันไม่อยากได้ของคนและอันไหนที่ไม่ใช่ของฉันฉันก็ไม่เอา เงินทองโทรศัพท์ของไผก็ตามแต่เฮ็ดเฮียน้ำหนทางฉันเอาไปคืนหมด ฉันไม่ได้เอาของไผ นี่คือสัตว์จริง ฉันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
บ่ได้มีบ่ได้รวยเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่กินคือกัน ดีอย่างนึงบ่ได้ซื้อข้าวกินเฮามีหน้าอันบ่ล่ะ
ครับ
แต่เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนจะรวยหรือจนบ่สำคัญสำคัญอยู่ที่คุณเป็นคนดีหรือเปล่า แม่นบ่ซั่น
ครับนั่นถูกต้องเลยครับ
มาบ้านฉันได้อดอยากบ่ฉันก็บ่เคยให้อดเพราะว่าฉันเป็นคนน้ำใจดี
บ่เคยให้ บ่เคยให้อดดอกข้าวปุ้นแซ่บจังหยังวัน
<laughs> ฝีมือสุดยอด
ข้าวปุ้นว่าสิกินถ้วยเดียวได้กินสองถ้วยวัน
เดี๋ยว
บัดนี้ ลักคันเป็นในลักษณะนี้คันเฮาฝันจังซี่แล้วเจ้ร้องให้แนวทางคันแม่นเจ้ที่เป็นผู้ซื้องวดนี้เจ้บอกจ้าเจ้บ่ซื้อละแต่ว่าหั่งคันแม่นเจ้ซื้อเจ้สิซื้อในรูปแบบใด
สิซื้ออยู่
ซื้อตัวใดแน่จังซี่นะ
สิซื้ออยู่สิซื้อน้ำเมียบุญพระโศกนี่ดัดต่างอุดหนุนเล่าแล้วก็หาเงินเลี้ยงลูกเนาะฉันก็สิซอยซื้ออยู่แต่ฉันก็สิซื้อ5005 8008 5885แล้วก็เลขทะเบียนรถตั้งๆฉันเนี่ยแต่ว่าฉันสิบ่ซื้อหลายฉันก็สิซื้อทิ้งๆไว้ก็ รู้จักใส่เงินจ้าบ่ได้หวังโลภเอารวยเอาล้านเอาแสนดอก
อันละเล็กละน้อยบ่ครับ
ครับ
บ่ได้ใส่ใจค่ะมันออกมาจะเสียดายอย่างสินะว่าเฮาก็แบ่งเงินเล่นแบ่งเงินรู้จักแบ่งเล่นบ่แม่นว่าสิทุ่ม
ครับ
นะเฮาต้องรู้จักเด้อันนี้ซื้ออันนี้เก็บไว้อันนี้ฝากไว้อันนี้ซื้อกินอันนี้ซื้อเล่นจังซี่
อืม
แบ่งรู้จักแบ่งเด้ออย่าเอาไปเบิดโตทุ่มสุดโตเด้อบ่ออกมาหงายหลังบ่มีเงินเด้
เอ้าเลขที่เขาเขียนไว้เมื่อวานไปใส่แล้ว
บ่มีเงินใช้
อืม
เอาอยู่ในสมุดพุ่นนี่เนี่ยนั่นแหละพ่อเล่ม
อืม
ครับ
สีส้มนะจ้ะ
ครับเอามา
เอามาเบิ่งด้วยเอาให้พี่น้องเบิ่งด้วย
เขียนไว้ น่าจะมีอยู่ดอกบุญพระโศกเพิ่นว่า
ครับ ทะเบียนที่ยังบ่ออกนี่ก็มีอยู่สองคันมีมอไซค์กับรถคันที่ซ่อมค่าอูอยู่นี่แม่นบ่ แม่นบ่เจ้ครับ
มอไซค์สิโทรถามสร้างอยู่เพิ่นแล้วไปมื้อนี้
อืม
แล้วแหละบ่มีรถซื้อเข้าแล้วก็บ่มีรถขายออก มีแต่รถตีกลับหั่นล่ะคัน 5143หั่นล่ะเอามาพี่พ่อฉันจะเปิดให้พ่อ
อืม 51 5143ว่าติ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์หยังเกาะ
มอเตอร์ไซค์เทนมอเตอร์ไซค์ฟีโน่
หมด
มอไซค์ฟีโน่
17 เด่นเนาะ
ทะเบียน
จ้ะนี่
มอไซค์ได้เขียนไว้บ่น่ะสว
นี่เด้ใน196น่ะ
โอ
อันนี้ก็ 167ได้ป้ายใหม่แล้วก็5143นั่นก็เป็นรถเด้งกลับมาเด้
้ เอ อ เอาเขียนโดยละเอียดให้ FC เฮาเบิ่งแหน่สว
ฉันลืมลงวันที่คนอาจจะว่างวดที่แล้วเหรอสิว่าดิงวดนี้แหละค่ะ
อืม
<laughs> นี่ งวดนี้แหละค่ะ นี่แหละ จะมีแต่เลขพศตัวน่ะเขาเลขพศเบิดตัวน่ะ
อืมเอาว่างรถสอว่างลงไปรถอ่านเอาเฮา
เอานี่ออกก่อนก็ได้
เพราะว่ามันตัวหนังสือมันตัวน้อยเนาะเอา อ่านเอาเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ได้ เลขทะเบียนมอไซค์
ไล่ไปทะบีก่อนก็ได้เลขทูบเราแล้วก็มาเลขรถ คือเก่า
เริ่มจากเลขธูปก่อนนะครับ เลขธูปก็คือ058เลขธูปประมาณนี่คันมาจัดชุดซื้อแล้วก็สิซื้อ50 80แล้วก็58 ถ้าเราซื้อแต่ว่าหมายถึงว่าก็มีทะเบียนรถควบมานำก็คือทะเบียนรถมอไซค์คันที่พังในช่วง หวยออกนี่นะครับในช่วงวันที่17มกราคม2564นี่ก็คือ167
จ้า จ้า
5143 196นี่มันหยังเนาะเจ้นี่
มอเตอร์ไซค์ฟีโน่มันตายอ่ะนะได้มั่งอ่ะนะฝันว่ามันหายงวดก่อนมันก็ออกตัวหน้าแล้ว19มันบ่
โอ้ ครับ
ฉันไปอันปล่อยป่าน่ะฝันว่ามันเสียมันก็มาออกมานี่คันบ่เบิ้ล99ก็เบิ้ล66แหละคันมันสิเบิ้ลวันอาทิตย์จ้า
คันแม่นเบิ้ลเนาะ ครับว่า99กับ 66 ก็สิมี15 16
จ้าคันมันเบิ้ล หนึ่งหานพ่อสอเกิด
15เป็นพ.ศ.เกิดเจนะครับยังบอก
16 เป็นวันเกิด
16เป็นวันเกิด
48นี่อายุ สี่
48เป็นอายุเล่า
ย่าง49นี่
ย่าง49ซื้อ49 ด้วยเพื่อความไม่
อันนี้ฝัน เห็น10 ล้อสองหลบสองคืนก็เลยเขียน10 ไว้
โอ้10 ล้อ10ล้อแต่ว่าอย่าลืม11เด้อเพราะว่าอย่าลืมว่า 10ล้อมี11ล้อดิ
<laughs> ก็จังว่า <laughs> รออะไรอย่างอะไร
ล้ออะไรล้อนึงนี่ ครับอันนี้เว้าอีหลีนะครับบ่แม่นเว้าตลก
<laughs> จ้า
อันนี้ความเป็นไปได้นะครับพ่อพี่น้อง FC ก็ได้
จ้า
อันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางนะครับให้พ่อพี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่ง
คันเบิ้ลกัน 6699นี่แหละฉันว่าเนาะถ้าเบิ้ล
9966นี่ล่ะที่บ่เจ้
ถ้าเบิ้ลว่าฉันเป็นวันอาทิตย์อาจจะหามก็ได้ อาจจะหามก็ได้
หามหมายความว่า515ยังสิบ่ครับ
จ้าพ่อสอเกิดสัน515อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวหรือเลขหน้าก็ได้สินะ
ลอตเตอรี่เนาะเฮาไปรุ่นลอตเตอรี่เบิ่ง
จ้า มันออกเกี่ยวกับฉันตลอดแม้ก็ว่าแม้สนิว่านี่
ครับ
มันท่านได้ออกพ่อสอเกิดพ่ออายุออกแล้ว8448 1661ก็ออกแล้ววันเกิดยัง 1551
ยังแต่อายุย่างนี่เนาะ
อายุย่าง49เขาจับลอตเตอรี่ให้เด้ฉันขอรางวัลที่หนึ่งเขาห้ยิบให้ 49รางวัลที่หนึ่งสองใบ
49 นี่เนาะ โอ เนี่ย
เขาเจ้าหยิบให้เป็น 49เลยว่าติ
ฉันไปขอน้ำข้นขาย นั่นแหละ
โอ้แน่นอนแน่นอน
เขาเจ้าหยิบให้เลยบ่449บ่
จ้าเลขท้ายมัน49แต่ว่ามันสิเป็นศูนย์อยู่กลาง049อหย่างนี้ล่ะ มันนั่นเป็นทั้งหน้ากับทั้งหน้าลอตเตอรี่ก็เป็นเลขฉันคือเก่าไหมแต่มันมีศูนย์ขันกลางสองตัวแล้วเป็น0049สิจำบ่ได้อยู่ในกระเป๋า
ครับผม
นะ
เอาตัวแนวทางก็ได้เนาะกับก็ถือว่าฝันดีอยู่คันฝันเกี่ยวกับได้ไปป้าส่งป้าซ่าได้เข้าป้าส่งป้าซ่าก็ถือว่าฝันดีเพราะว่าทุกงวดที่ผ่านมาก็ฝันจังซี่เห็นบ่เจ้
ก็ ใส่สติ จ้า
ครับ
พิจารณาก่อนซื้ออย่าไปทุ่มหลายเพราะว่า
ถ้าฝันแบบนี้ย่ำใดถูกหวยทุกครั้ง
ก็บ่แน่อาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูกมันก็มีสองกรณีเนาะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาถ้าฝันแบบนี้ถูกเนาะครับ
จ้ะก็เป็นจั่งซี้จ้ะก็เป็นจั่งซี้มาตลอดนะจ้ะแต่เฮา
ครับผม
ครับผม
ก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
ครับ
ว่าถือก็อย่าว่ากันนี่แหละแนวทางให้แนวทางซื่อๆ
ครับ
ฉันก็สิซื้ออยู่คือกันล่ะแต่ว่าจะบ่ซื้อหลาย นะ
ครับผมจัน
เลขสามตัวเลขสองตัวกะเลขสามตัวกะ058นั่นแหละกะ 167 เลขป้ายกะสิเอาอยู่สามตัว 167เลขทะเบียนรถป้ายใหม่แหม
อืมครับผม ครับ
ครับก็ขอบคุณเจหลายๆครับสำหรับ
ครับ
จ้า
ครับ
แนวทางงวดนี้ก็ได้ครับ อันนี้มือว่านก็มามือนี้ก็มาอีกเพราะว่า
จ้าบ่เป็นหยังมาถามได้จ้า
ครับผมครับ
ครับ
มาถามกันขอบคุณ
จ้าขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอให้
มากๆ
ขอบคุณ
FC
ครับ
ครับ
ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะจ้าขอให้งวดนี้มีเฮ จ้าทุ
<laughs> ครับผมขอบคุณ
สาธ
มี
เลยครับ
ุสาธุสาธุขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับก็ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆจากทางช่องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ